พอเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนาตรายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่แนวมุ่งตรงเดินทางระนิพานกันทุกทุกคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมา เด้เาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจัดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบายหลับตาของเราเบาเบาอดลูกพอสบายสบายไม่ถึงกับปิดสนิทนะจ๊ะอย่าไปบีบเลือกตาอย่าก,กดลูกในตาน,นะจ๊ะ หลับพอสบายสบายและก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเราเนี่ยตังแต่กล้ามเนื้อบนใบหน้าศีรษะลำคอบ่าไหลแขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือให้ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อบริเวณลำตัวขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้าให้พ่อนคลายจะให้มีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายของเรามันกระเกรงหรือมันตึงนะจ๊ะให้พ่อนคลาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีปรับท่านั่งของเราให้พอเหมาะพอดีถูกส่วนเราจะได้นั่งไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะนี่เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะฟังผ่านาบนไม่ได้ในทุกขั้นตอนนะจ๊ะ ้องผ่อนคลายแล้วกระทำใจของเรานะให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไรกังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เรื่องคนสัตว์สิ่งของธลรกิจการงานบ้านช่องเรื่องข้อกลัวการศึกษารเรียนหรือเรื่องอะไรที่หนอกเือจากนี้นะจ๊ะให้ลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพัน ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งโดยพิจารณาไปตามความเป็นจริงว่าสรรพสัตวและสรรพสิ่งเหล่านี้เนี่ยสักวันก็จะต้องพัดพรากจากกันไปไม่เราพัดพลาดจากสิ่งเหล่านั้นสิ่งเหล่านั้นก็พัดพลาดจากเราไป ไม่ว่าจากเป็นหรือจากตายก็ตามสรพสัตสรพสิ่งก็จะเป็นอย่างนี้แหละเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ไปสู่จุดสลายเป็นอย่างนี้ทั้งสิน้นไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของเป็นอะไรก็ตามก็เป็นอย่างนี้ แม้แต่ร่างกายของเราก็จังเสื่อมลงไปทุกๆวันความแข็งแรงความสดชื่นความสวยความงามค่อยๆจากเราไปทีละเล็กทีละน้อยชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละ ทุกๆคนในโลกเหมือนกันสักวันหนึ่งเราต้องจากร่างกายของเรานี้ไปพิจารณาไปตามความเป็นจริงอย่างนีเนี่ยใจของเราเจะได้ลดได้ปล่อยใน้วางจะได้ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนกลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือตรงนี้ เป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นของเราและที่สำคัญเป็นจุดเริ่มต้นไปสู่อายตนานิพรา์ที่จะทำให้เราพ้นจากการเวียนว่ายได้เกิดแต่ว่าวิธีการเดินทางของใจกลับตลปัดกัน ถ้าไปเกิดก็เดินออกไปข้างนอกไปสู่ฐานที่หนึ่งแต่ถ้าไม่ไปเกิดเหมือนพระสมมุสุเร้าพระอาหารหันต์ทั้งหลายใจจะต้องมายนนิ่งอยู่ที่ตรงนี้แหละตรงฐานที่เจ็ดซึงพยามารกันนักกันหนาทีเดียว ไม่ให้ใจของเรามาหยุดนิ่งได้ที่ตรงนี้ทงฐานที่เจตตรงนี้พระบันไดที่ใจหยุดนิ่งได้ความลับของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับตัวของเราเกี่ยวข้องกับสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายก็จะถูกเปิดเผยขึ้น คือใจจะหยุดนิ่งถูกส่วนก็ตกศูนย์ก็ไปสู่ภายในแล้วก็มีดวงธรรมลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆกลมกรอบตัวเหมือนดวงแก้วใสบริสุทธิ์เหมือนน้ำใสๆ้าง ใสเหมือนน้ำแข็งบ้างใสเหมือนกระจกคันช่องที่เราส่องเอนหน้าบ้างใสเหมือนเพชรบ้างหรือใสเกินความใสใดๆในโลกบ้างเกิดขึ้นอย่ที่ตรงนี้แหละ อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญอย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์อย่างเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านี้ตามแต่กำลังบาร,รมีของแต่ละท่านที่ไม่เท่ากันบังเกิดขึ้นเมื่อใจหยุดนิ่ง ไม่ใจทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งเพราะเบื่อหน่อยชีวิตที่เป็นทุกข์อยากจะพ้นทุกข์วันในที่เกิดความรู้สึกเบื่อหน่อยอย่างแท้จริงใจจะมาหยุดนิ่งตรงนี้แหละและดวงธรรมดวงแรกก็ปรากฏเกิดขึ้น เราเดคุณหลวงปู่พระผู้ปรับมรเนี่ยถ้าเรียกว่าดวงธรรม,มานุปัสสนาสติปัฏฐานหรือดวงปตมมรเป็นจุดเริ่มต้นที่จะไปสู่อายตนะนิพพานเป็นจุดเริ่มต้นที่จะได้บรรลุมรนิพพาน เป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะเข้าถึงความบริสุทธิ์ภายในความรู้แจ้งที่เกิดจากการเห็นแจ้งเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตใจหยุดนิ่งในสนิทแสงสว่างภายในก็จะบังเกิดขึ้น เป็นแสงสว่างส่องทางชีวิตของเรามาพร้อมกับความสุขความบริสุทธิ์ความสุขที่ไม่มีประมาณที่ไม่มีอะไรมาเทียบได้มันเกิดขึ้นพรามพร้อมกับแสงสว่างที่เกิดความบริสุทธิ์ของใจ เาบังเกิดขึ้นตามมาคือใจจะเคลี่งกล่าวจากสิ่งที่เป็นมลทิญของใจจากสิ่งที่ไม่บริสุทธิดตามให้แจ้งว่าเราเศร้หมองนั่นแนหะมันจะหมดไปใจจะผ่องใสสว่างสวยและเราก็จะมีความรู้แจ้งเกิดขึ้นจะเกิดจากการเห็นแจ้ง เราใจหยุดนิง่งเรลามองผ่านแสงสว่างภายในเข้าไปเราจะพบความสลับซับซ้อนของชีวิตที่ปราณียิ่งยิ่งขึ้นไปบริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปมีความแจ่มแจ้ง ยิ่งยิ่งเกินไปจะพบดวงธรรมในดวงธรรมที่ซ้อนกันอยู่เช่นดวงธรรมมา,ษษาน,นุปัสสนาจิตปรธานในกล่าวเมตใจหยุดนิ่งถูกส่วนก็เข้าถึงดวงศีลใจหย,ยดุดในกลางดวงศีลก็เข้าถึงดวงสมาธิ ยุจิณิกลางดวงสมาธิก็เข้าถึงดวงปัญญาใจอยุจิณิกลางดวงปัญญาก็เข้าถึงดวงวิมุตติใจยุจิณิกลางดวงวิมุตติก็เข้าถึงดวงวิมุตติญาณทัสสนะชุดหนึ่งมีหกดวงมีมาดั่งเดิมแต่เราไม่รู้ว่ามีอยู่ เพราะพยามาปิดกั้นโดยนิวรณ์ทั้งห้าเป็นเครื่องกั้นจิตกลั่นการเห็นเราจึงดำเนินชีวิตยอยู่ด้วยความไม่รู้ซึ่งเป็นอันตรายของชีวิตเราก็จะดำเนินชีวิตผิดพลาดมีวิบากรรมที่คอยรองรับเราอยู่ จึงทำให้เสียเวลาเวียนว่ายตายเกิยจ่ในพบทั้งสามในวัฏสงสารนี้วนเวียนด้วยความไม่รู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตเมื่อนนิ่งใจหยุดนิ่งในสนันติเราก็จะพบดังกล่าวนี้แหละดวงธรรมเนี่ย กลมเหมือนกันใสบริสุทธิ์ต่างกัน,ซ,นซ้อนกันอยู่ภายในเป็นชั้นๆกันไว้จะเชื่อมให้เขาถึงกายภายในที่มีอยู่ดั้งเดิมเราจะพบตัวเราเองที่แตกต่างจากกายภายนอกที่มีลักษณะสดใส เป็นชีวิตภายในกายข้างในคือกายมนุษย์ละเอียดของเราที่เราเห็นได้ในตอนที่เรานอนหลับแล้วฝันไปกายนี้ออกไปทำหน้าที่ฝันแล้วก็บรยงานกายมนุษย์ยาไม่ทราบปกติอยู่ที่ส่วนกลางกายต่อันที่เจ็ดตรงนี้แต่เราไม่ทราบเลย กายภายในจะซ้อนซ้อนกันอยู่สวยงามหนักยิ่งขึ้นบริสุทธิ์หนักยิ่งขึ้นมีความรอบรู้เรื่องราวความเป็นจริงชีวิตมากขึ้นซ้อนนกันอยู่ภายในเช่นกายมนุษย์ละเอียดซ้อนอยู่ในกายมนุษย์หยาบกายทิพย ซอนอยู่ในกลางกายมนุษย์ละเอียดกายทิพย์หยาบก็มีกายทิพย์ละเอียดซ่อนอยู่เป็นคู่คู่กันไปอย่างนี้ในกลางกายทิพย์ก็มีกายหลวบพรมซ่อนอยู่ทั้งหยาบละเอียดกลางกายหลวงพมก็มีกายอรรถบพรมซ้อนอยู่กลางกายรลวงพมก็มีกายธรรม กายธรรมหรือธรรมะกายเกตออกบัวตวูมใสบริสุทธิ์เป็นตัวพระรัตนตรัยที่เรียกว่าพุทธรัตน,นะอัตนะแปลว่าแก้วเป็นหินมีค่าเจนเพชรพลอยต่างๆเป็นตน้นแต่นี้เป็นรัตนะภายในที่สวยเงิมประณีตกว่ารัตนะในโลก รือในเทวโลกกว่าสวรรค์เกตด,ดอกบอัวตูประกอบปฏิวลักษณะมหาบุรุษครบท้วนทุกป,ประการสวยงามมากในกลางกายทำกัตภูี่หน้าตักยันกะหาวานิดหน่อยก็มีกายทำโสดาบันซ้อนอยู่ นาตักห้าวาสูงห้าวาในกลางกายธรรมปัจาบันก็มีกายธรรมพระสิกิตาคามีนาตักสิบวาสูงสิบวาซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมพระสิกิตาคามีก็มีกายธรรมพระนาคามีนาตักสิบห้าวาสูงสิบห้าวาซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมพระนาคามีก็มีกายธรรมพระอรหันต นาทักยี่สิบาสงยี่สิบาซ่อนอยู่เป็นกายในกายที่ซ้อนซ้อนอยู่เป็นชั้นๆ้นเป็นคู่มีกายหยาบมีกายละเอียดมรรคผลนิพพานอยู่ในตัวของเราเข้าถึงได้ด้วยใจที่หยุดนิ่งอย่างนี้นะ่ย แต่เส้นทางสายกลางภายในมันเราเอาเข็มร้อยดอกมะลิให้เป็นพวงมาลัยอย่างนั้นแหละชีวิตภายในอย่างนี้นะเราไม่รู้จักเลยเพราะพยามาณกี่ขวางกันนักกันหนาทีเดียวตรึงเราไปติดโลกไปนอกเรื่องราภายนอก เช่นรูปเสียงกิริสัมผัสธรรมรมอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้นคนสัตว์สิ่งของหลาบยศเสริญอำนาจศาสนาเป็นต้นเพราะฉะนั้นเราไม่รู้เรื่องรอาวเหล่านี้จนกระทัางมีการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละทันท้เขาถึงกายเหล่านี้โดยวิธีการหยุดนิ่งอย่างเดียวตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งเป็นพระอราหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าที่คำว่าสม,มาณะหยุดสม,มณะหยุดแล้วที่พระองค์กล่าวกับท่านองคุลิมอนซึ่งตอนนั้นตามไล่ลาจะจะก้าท่านหวังเอานิ้วมาห้อยกอท่านเป็นพวงมาลัยคำว่าสม,มาณะหยุดนี่ลึกซึ้งนะ ไม่ใช่หยุดแค่เว้นจากการทำบาปของปูงเท่านั้นแต่หมายถึงใจที่หยุดนิ่งอย่างแน่วแน่อย่างนิ่งนั่นอยู่ภายในคำนี้มาแจ่มแจ้งเมื่อมีการมาเกิดขึ้นของพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราที่ันสละชีวิตเมื่อวันเป็นเดือนสิบกลางภรรษา12สบสองดังกล่าวนั่นแหละ หนึ่งอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ก็ได้บรรลุธรรมที่พระสัมมาสมัมพุทธเจ้าได้ทรงบรรลุเห็นกายในกายซ้อนซ้อนกันอยู่กายใหญ่ซ้อนอยู่ในกลางกายที่เล็กกว่าซ้อนกันได้เพราะกายใหญ่นั้นละเอียดกว่าจึงซ้อนเข้าไปอยู่ภายในได้ เวลาเอากระจกเงาสะท้อนภาพของภูเขาเข้ามาอยู่ในกระจกถ่ายภาพภูเขามาอยู่ในกล้องของใหญ่ก็ยังใหญ่เท่าเดิมแต่มาอยู่ในของเล็กได้กายภายใน,นี่ดีแหละมีอยู่ในตัวของเราทุกคนเราไม่รู้เรื่องเลยซึ่งเป็นอันตรายของชีวิต เพราะฉะนั้นเกิดมาก็เพื่อจะทำลายความไม่รู้นี่แหละให้หมดสิ้นไปเลียนยาผู้ไม่รู้ก็มาเป็นผู้รู้รู้แจง้งเห็นแจง้งแทงตลอดในธรรมทั้งปวงในสรรพส,สัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายในใจที่หยุดนิ่งนี่แหละเพราะฉะนั้นก็ให้ฝึกใจให้หยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด โดยการกำหนดปริกรรมมณีมิขึ้นมาในใจจะเป็นดวงใสๆจะเป็นองค์พระใสๆก็ไ,ได้เพื่อจะได้เชื่อมโยงใจของเราที่สั้สายบอกแวกในที่อื่นกลับมาหยุดนิ่งอยู่ภายในส่วนกลา,างกายฐานที่เจ็ ให้นึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยดังกล่าวนี้อย่างสบายๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดแล้วกับประคองใจให้หยุดนิ่งในบริกรรมภาวนาในใจเบาๆว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหัง สมาหรังกี่ครั้งก็ได้จ้ะจนกว่าใจจะหยุดนิ่งให้ลูกทุกคนตั้งใจประครับประคองใจให้หยุดนิ่งยิ่สูงกลางกายฐานที่เจ็ดกันอยู่ทุกคนนะลูกนะต่างคนต่างนั่งนำไปเยิบียบเลยจ๊ะ